สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี สายมูทุกๆท่านที่เคารพรักเลยนะขอรับผม ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับเช่นเคยนะฮะก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยนะฮะไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงนะฮะซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าที่จะถึงนี้ตรงกับวันที่สิบห้าและสิบหกเดือนตุลาคมนะฮะครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ก็จะไปร่วมทอดกฐินนะฮะที่วัดท่าซุงนะฮะแล้วก็จะนำปัจจัยไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดท่านด้วยนะฮะแต่ปัจจัยที่พวกเราได้รวบรวมมาก็ได้โอนไปให้วัดแล้วนะฮะเป็นส่วนส่วนมากนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> ได้โอนเข้าไปบัญชีวัดนะฮะเราจะได้สบายใจนะฮะ เอาพระเครื่องที่มาในวันนี้ก็เช่นเคยเหมือนเดิมฮะก็คือกติกาก็คือพ่อพราหมณ์ก็จะหาปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำแล้วก็ทำบุญในพระพุทธศาสนานะซึ่งจะประกาศบุญประกาศกุศลที่ช่องพ่อพราหมณ์ไลฟ์นะฮะทุกๆวันในช่วงประมาณสองทุ่มกว่าๆนะก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของชาติไทยเราของโลกของสังสารวัฏของภัยพิบัติของสงครามของอะไรต่างๆนานานะเป็นการแสดงนานาทัศนะหรือทัศนคติต่างๆนั่นเองนะฮะก็ไปติดตามชมได้นะฮะที่พ่อพราหมณ์ไลฟ์สองทุ่มกว่าๆนะฮะ วันนี้ พระเครื่องที่จะแนะนำในวันนี้เป็นพระเครื่องที่ต่อจากเมื่อวานฮะเมื่อวานพ่อพราหมณ์แนะนำ พระสมบัติพ่อนะฮะแต่พระสมบัติพ่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยแห่งวัดพุทธโมกพลารามเกจิอาจารย์นางของจังหวัดสกลนครนะฮะเป็นลูกหลานสายหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงนะฮะพระในวันนี้ชื่อว่าพระสมบัติพ่อนะฮะอีกหนึ่งรุ่นเพราะพระสมบัติพ่อจะมีสองรุ่นฮะแต่รุ่นนี้จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะฮะรุ่นสมบัติพ่อรวมแร่นะฮะนี่นะฮะสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสมบัติพ่อรวมแร่องค์นี้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนท่านตั้งใจที่จะทำให้แก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้ที่มีความศรัทธามากเป็นกรณีพิเศษนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ รุ่น สมบัติพ่อรวมแร่นะฮะฝังเพชรเห็นไหมฮะฝังเพชรอยู่ตรงหยดน้ำตรงกลางระหว่างกลางใต้ฐานสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อหนุนนะฮะจานมือเองนะฮะจานมือเองทุกๆองค์นะฮะเนี่ยเหตุที่ต้องจานมือเองทุกๆองค์ก็เนื่องจากว่าพระรุ่นนี้สมบัติพ่อรวมแร่เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยท่านตั้งใจที่จะทำให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัทให้เกิดความขลังให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และก็ให้เกิดมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่จะ ลูกหลานพุทธบริษัททั้งหลายจะนิมนต์ไปอัญเชิญอาราธนาใช้งานเป็นกรณีพิเศษนะฮะ ที่ชื่อว่าสมบัติพ่อก็เนื่องจากว่ามีส่วนผสมนะฮะ หลังคาศาลาสิบสองไร่ป่นเป็นผงแล้วเอามาผสมผสมด้วยนะฮะส่วนผสมมีมากกว่าข้าวพันชนิดนะฮะที่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมันจะเป็นแร่ไร้คำมันจะเป็นแร่ไร้คำนะฮะแร่ปัญญานะมันจะเป็นแร่ต่างๆซึ่งเยอะแยะมากมายเพราะพราหมณ์ก็จำไม่ได้นะแร่น้ำโขง นะฮะแล้วก็มีส่วนผสมที่ ท่านเจ้าคุณวัดประยุรวงศาวาสซึ่งเป็นสหธรรมิกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนได้มอบให้มาถึงมากถึงกว่าข้าวพันชนิดที่ท่านเก็บมาทั้งชีวิตนะฮะมาเป็นส่วนผสมในพระเครื่ององค์นี้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อนบางท่านอาจจะตกใจมีมีดินเจ็ดป่าช้าด้วยทำไมถึงมีดินเจ็ดป่าช้านะฮะคือดินเจ็ดป่าช้านี่เป็นการศาสตร์ในการ สร้างพระหรือสร้างเครื่องรางของขลังให้เกิดมีความขลังให้เกิดมีความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดมีอิทธิให้เกิดมีปาฏิหาริย์ให้เกิดมีความประสิทธิเมนะฮะแต่ว่าพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยก็ดีหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุงเนี่ยท่านอาราธนาพระพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้ฮะคืออาราธนาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะอันมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุด มาพุทธิมาพุทธาภิเษกให้ท้าวมหาพรหมท่านปู่พระอินทร์นะฮะมหาเทพมหาเทวีนะฮะอันอันได้มีแก่พ่อครูปู่ครูท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์นะพร้อมคณะท่านเป็นที่สุดนะฮะมาพุทธาภิเษกให้นะฮะ วันพุทธาภิเษกของ พระรุ่นนี้เนี่ยพุทธาภิเษกเมื่อปีสองห้าหกสองนะฮะซึ่งพุทธาภิเษกข้ามทั้งคืนนะฮะ ทั้งคืนนะฮะในงานปริวาสหลวงพ่อท่านบอกว่า เทียนชัยซึ่งมีความสูงในพิธีซึ่งมีความสูงถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะฮะ หมดไปในระยะเวลาแค่คืนเดียว ท่านบอกว่าสาเหตุก็เพราะว่าสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเสด็จลงมา ครบทุกองค์แล้วนะฮะ ท้าวมหาพรหมนะฮะ ท้าวมหาเทพมหาเทวีท่านปู่ปรินท้าวมหาท่านพรหมเทพเทวดาท่านเสด็จลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงฮะพระรุ่นนี้ก็เลยแรงเป็นกรณีพิเศษนะครับผมชื่อว่า สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นสมบัติพ่อรวมแร่ นะฮะเฉดสีก็จะมีเป็นตามธรรมชาตินะฮะแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะบางทีบางทีก็เฉดสีส่วนผสมก็จะออกสีชมพูบ้างสีสีผสมก็จะออกสีกรุกรุกรักกรักบ้างนะฮะอย่างนี้นะฮะหลวงพ่อหนุนจานมือทุกองค์ฮะเหตุที่หลวงพ่อหนุนจานมือทุกองค์ก็เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน บดบดแร่ป่นเป็นผงโอ้มันมากกว่าสองตันนะฮะบดแร่ป่นเป็นผงอะ ไปผสมในเนื้อพระเยอะเกินไป พอไปผสมเนื้อพระเยอะเกินไปเวลาปั๊มพระปรากฏว่า แร่เยอะเกินไปก็เลยทำให้เนื้อเนื้อส่วนผสมเนื้อผงแป้งเนื้อส่วนผสมดินเนื้อดินต่างๆเนี่ยท่านจับกันได้ไม่คม นะพอจับได้ไม่คมก็ก็พระพักไม่คมอะไรไม่คมท่านก็เลยใช้วิธีแบบแบบเพื่อที่จะรักษากำลังใจให้แก่ญาติโยมมากที่สุดนะฮะท่านก็เลยให้ลูกหลานนะฮะลูกศิษย์ลูกหาก็มีมีส่วนฝังเพชรด้วยนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นฝังเพชร ฝังเพชรก็มีแล้วก็ไม่ฝังเพชรก็มีแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นฝังเพชรนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็หลวงพ่อหนุนจานมือทุกองค์เลยนะฮะอันนี้เป็นการทดแทนที่ว่า องค์พระท่านเนื้อจับได้ไม่ค่อยเนียบนะฮะเพราะว่ามีส่วนผสมที่เยอะเกินไป แต่เป็นองค์พระที่มีความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะฮะป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ได้ด้วยป้องกันโรคระบาดป้องกันสารพัด ภัยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงและก็ช่วยให้เร่งให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองทำมาหากินคล่องนะหลักๆนอกนั้นก็หลวงพ่อบอกว่าขอบารมีพระขอบารมีสมเด็จพระองค์ปฐมได้สมบัติพ่อให้ได้นะฮะอย่างที่ใจปรารถนานะฮะท่านใดสนใจก็ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วฮะเหลือเหลือไม่เยอะเพราะเหลือมีราคาเบาๆนะฮะร่วมบุญด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะเพราะพราหมณ์เองก็ที่ร่วมบุญก็คือร่วมบุญบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงนะฮะแล้วก็ร่วมบุญในพระพุทธศาสนาก็มีหลักๆก็คือมี กิจการงานบุญกองบุญของวัดท่าซุงของวัดท่าทุกทุกบุญของวัดท่าขนุนหลวงพ่อเล็กทุกบุญของวัด หลวงพ่อหนุนสุวิเชียววัดพระพลารามนี้นะครับพ่อพราหมณ์ก็จะโอนไปกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ทุกๆวันนะครับผมท่านใดสนใจก็ได้พระดีด้วยได้ร่วมบุญร่วมกุศลบูรณะโบสถ์ทองคำด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญในพุทธศาสนาเยอะแยะมากมายนะฮะแอดไลน์มาสอบถามได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ